ตอนนี้นะคุณเป็นเมล็งปอดระยะที่สี่ซึ่นล้จะเป็นมช่องไรกระจายไปนี้ยไงมีไมายจะดีจะร้ายยังไงหัวใจอยากอยู่ใกล้เธอช่วงเวลาที่เธอไม่มีใครช่วงเวลาที่เธอหลงทางฉันขออยู่ ่าข้ามไปยังมีฉันอีกคนไม่ต้องเป็นห่วไม่ว่าจะดีหรือร้ายให้เธออุ่นใจไม่ว่าอยู่ไหนจะมีฉันรอเธอไป you ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรหรือพุ่งนี้ยังมีอีกไหมตลอด60ปีของ Samsung Life Insurance เรามุ่งมั่นดูแลชีวิตด้วยมาตรฐานสากลที่ดีที่สุดเพื่อให้คุณมั่นใจกับประกันชีวิตอันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลีไปพร้อมกับคนทั่วโลกดูแลอย่างนี้ตลอดไปซัมซุงประกันชีวิต